ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด อ๋องฉีได้ข่าวว่าเกิดเรื่องกับลู่หยวนก็รีบเดินทางมายังจวนอ๋องฉู่ ได้ยินทางหยางพูดว่าอาการลู่หยวนแย่มากมีอันตรายถึงชีวิตได้ตลอดเวลาในใจของเขาก็ทรมานอย่างมาก เดิมเขามีความคิดอคติกับลู่หยวนต่อมาค่อยๆทำความเข้าใจเขารู้ตัวว่าเขาเป็นหนุ่มที่มีความรับผิดชอบคนหนึ่งฝีมือการต่อสู้ล้ำเลิศชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีอุปนิสัยใจกว้างมองโลกในแง่ดีถึงได้ปล่อยวางหยวนหยงอี้และอวยพรพวกเขาอย่างจริงใจตอนนี้ได้รู้เรื่องและตกใจกับข่าวร้ายนี้เขารู้สึกเสียใจและเจ็บปวด เขาไปปลอบคนของตระกูลลู่และในฐานะกรมการพระนครเขารับปากว่าจะจับตัวคนร้ายกลับมาให้ได้ ใต้เท้าลู่จิตใจกระวนกระวายจนชาไปหมดแล้วได้ยินคำปลอบของอ๋องฉีก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นอย่างโศกเศร้าว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครเป็นใครกันที่ลงมือกับเขาโหดเหี้ยมขนาดนี้ อ๋องฉีถอนหายใจแม้แต่คนที่อย่างเขาก็ยังรู้เลยว่าเรื่องราวไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เรื่องราวทูลไปถึงฮ่องเต้หมิงหยวนฮ่องเต้หมิงหยวนให้ความสำคัญอย่างมากและก็มีราชโองการมายังจวนอ๋องฉู่ให้หยวนชิงหลิงช่วยรักษาลู่หยวนอย่างดีที่สุด เพราะลู่หยวนอาจจะเคยเห็นใบหน้าของคนสวมชุดดำ ตอนนี้ข่าวคราวแผนที่ทางการทหารยังเป็นปริศนาถึงแม้จะส่งคนไปแคว้นต้าโจวแล้วแต่การไปกลับแค่การเดินทางก็ต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนที่สำคัญที่สุดก็คือแผนที่ทางการทหารฉบับนี้หากตกอยู่ในมือของผู้ไม่ประสงค์ดีสำหรับเป่ยถังถือว่าตกอยู่ในอันตรายอย่างมาก ระหว่างการผ่าตัดเกิดการเสียเลือดมากจะต้องได้รับการเติมเลือดอย่างเร่งด่วนโชคดีที่หยวนชิงหลิงได้จัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว การผ่าตัดดำเนินไปกว่าสองชั่วโมงตอนที่หยวนชิงหลิงออกมาจากห้องผ่าตัดท่าทีเหนื่อยล้าอย่างมาก คนของตระกูลลู่อบล้อมเข้ามาถามอาการหยวนชิงหลิงนั่งอยู่ตรงหน้าระเบียงถูนวดน่องที่เป็นตะคริวเล็กน้อยพร้อมพูดขึ้นว่าก้อนเนื้อร้ายได้ถูกตัดออกแล้ว แต่มีการติดเชื้อ ตอนนี้ต้องรอดูอาการว่าการติดเชื้อสาหัสหรือไม่และศีรษะของเขาเคยได้รับการกระแทกอย่างหนักเบื้องต้นมีเลือดคลั่งในสมองหวังว่าอาการจะไม่สาหัส ดังนั้น ตอนนี้ยังคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามชะตากรรมฟ้าลิขิต หยวนชิงหลิงมองดูนางพยักหัวยังจนใจพร้อมพูดขึ้นว่านอกจากปล่อยให้เป็นไปตามชะตากรรมฟ้าลิขิตแล้ว ยังต้องดูแรงใจของตัวเขาเองด้วย ใต้เท้าลู่พยุงฮูหยินลุกขึ้นมาพูดขอบคุณหยวนชิงหลิงพร้อมทั้งน้ำตา หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าหยวนหยงอี้ดูแลอยู่ข้างในตอนนี้คาดว่ายังคงไม่ตื่นขึ้นมารอดูอาการไปก่อนเถิดทั้งสองสามารถแบ่งคนพักอยู่ในจวนอ๋องหากมีสถานการณ์อะไรจะได้รู้ในทันที ฮูหยินลู่ร้องไห้พร้อมถามขึ้นว่าข้าสามารถเข้าไปดูเขาได้ไหม ได้เปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าไปได้หยวนชิงหลิงเรียกหมันเอ๋อมาพานางไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรองเท้าแล้วเข้าไปภายในห้องผ่าตัด อองชีเดินมาขมวดคิ้วพร้อมพูดขึ้นว่าพี่สะใภ้ห้าอาการแย่มากเลยหรือ หยวนชิงหลิงเงียบหน้ามองดูอ๋องชีถอนหายใจเฮือกใหญ่พร้อมพูดขึ้นว่าแย่มาก มีความเป็นไปได้ที่จะฟื้นขึ้นมาไหม ไม่รู้หยวนชิงหลิงลุกขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าหยวนหยงอี้เสียใจมาก หากเจ้าไม่มีธุระอะไรก็อยู่ที่นี่ปลอบใจนางเถอะ อ๋องฉีพยักหัวมองดูด้านในพร้อมพูดขึ้นว่าได้คืนนี้ข้าจะอยู่เฝ้าที่นี่เป็นเพื่อนพวกเขา ท่านย่าหยวนก็ออกมาแล้วถึงแม้นางจะเป็นแค่ผู้ช่วยแต่เหนื่อยยิ่งกว่าหยวนชิงหลิงที่เป็นคนผ่าตัดหยวนชิงหลิงลุกขึ้นมาพยุงนางกลับไปพร้อมพูดขึ้นว่า ท่านรีบทานอาหารแล้วก็ไปพักผ่อนคงจะเหนื่อยมากละสิ ท่านย่าหยวนขมวดคิ้วพร้อมพูดขึ้นว่าเหนื่อยยังพอทนไหวแค่กลัวว่าคนหนุ่มคนนี้จะอดทนไม่ไหว ท่านย่าท่านเป็นแพทย์แผนจีนมีฝีมือท่านดูสิอาการของเขาถึงขั้นไหนแพทย์แผนจีนวิเคราะห์อาการจากการดูและได้ยินแต่ส่วนมากหยวนชิงหลิงจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมในการวิเคราะห์อาการ ท่านย่าหยวนพูดขึ้นอย่างหนักใจว่าไม่ดี หยวนชิงหลิงได้ยินท่านย่าก็พูดเช่นนี้ในใจเหมือนมีก้อนหินก้อนใหญ่ทับไว้ ม้าของลู่หยวนหาเจอแล้วเจอที่ข้างแม่น้ำซีซูบังเหียนม้าไม่ได้ถอดออกถูกมัดอยู่ข้างต้นไม้คนที่ผ่านไปมามากมายต่างก็มองเห็นแต่ไม่กล้าแต่ต้องนึกว่าคนสำคัญคนไหนนอนค้างคืนอยู่บนเรือแล้วทิ้งม้าไว้ตรงนี้ ในแม่น้ำซีซูมีเรือท่องเที่ยวมากมายคุณชายขุนนางคนสำคัญส่วนมากในเมืองหลวงชอบมาหาความสุขกันที่นี่ หลังจากแสงสว่างหลังพลบค่ำที่นี่ส่องสว่างก็จะเริ่มคึกคักแต่แสงสว่างจะไม่เพียงพอไม่มีใครอยากให้คนอื่นเห็นว่าตนเองขึ้นมาบนเรือท่องเที่ยว เพราะเหตุนี้ใต้เท้าอย่างพาคนมาถามถึงสถานการณ์ในคืนนั้นที่นี่ก็ไม่มีใครเห็นว่าม้าตัวนี้มาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนนำมามัดไว้ที่นี่ ใต้เท้าหยางกลับไปรายงานอยู่เหวินเฮาอยู่เหวินเฮาสั่งให้เขาพาคนขึ้นไปยังเรือท่องเที่ยวต้องถามทุกอย่างค้นทุกที่บนเรือท่องเที่ยวตอนนี้ไม่ว่าเบาะแสอะไรก็จะปล่อยไปไม่ได้ เดิมเรือท่องเที่ยวไม่ได้เปิดกิจการที่ถูกกฎหมายจึงกลัวถูกที่ทำการปกครองตรวจค้นอย่างที่สุดแต่ดีที่ครั้งนี้ไม่ใช่การดำเนินการตรวจค้นอย่างละเอียดแม่เล้ากับแม่นางบนเรือท่องเที่ยวต่างให้ความร่วมมืออย่างมากบอกว่าในคืนนั้นไม่เคยเห็นคนสวมชุดดำส่วนแขกที่รับรองก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เบาะแสมาถึงตรงนี้แล้วก็เหมือนจะขาดแล้ว อยู่เหวินเฮาก็ทนไม่ไหวแล้วกลับจวนไปพักผ่อนสักพักได้เล่าเรื่องนี้ให้หยวนชิงหลิงฟังหยวนชิงหลิงได้ยินว่าม้าปลอดภัยดีจึงพูดขึ้นว่าจูงม้ามาได้ไหมข้าลองถามมาดู อยู่เหวินเฮาเหนื่อยจนหัวเราะไม่ออกพูดขึ้นว่าเจ้าฟังภาษามารู้เรื่องหรือ หยวนชิงหลิงยิ้มจางๆพร้อมพูดขึ้นว่าการถ่ายโอนวัตถุหากคนชุดดำเคยขี่ม้าบางทีอาจจะทิ้งหลักฐานไว้ อยู่เหวินเฮาคิดถึงก่อนหน้านี้ที่หยวนชิงหลิงช่วยสืบคดีจึงสั่งทางหยางไม่จูงม้ามาที่จวนอ๋อง หยวนชิงหลิงไปยังคอกม้า อยู่ในคอกม้าสักพักแล้วก็ออกมา นางค่อนข้างหดหู่เพราะถึงแม้นางจะสามารถพูดคุยกับม้าได้แต่ม้ากลับไม่รู้จักคนคนนี้พูดอีกอย่างก็คือหากลู่หยวนไม่เคยขี่ม้าไปเจอคนคนนี้ม้าก็จะไม่รู้จัก รอยเลือดบนอานม้าน่าจะเป็นของคนร้ายแต่มีรอยเลือดก็ไม่มีประโยชน์ที่นี่ไม่มีอุปกรณ์ตรวจ ดี เอ็น เอ แต่หยวนชิงหลิงกลับดึงตอเป่าไปให้เขาดมกลิ่นหลังจากดมกลิ่นแล้วตอนที่อยู่เหวินเฮาออกไปตามหาคนร้ายให้พาตอเป่าไปด้วย ด้วยเหตุนี้ตอเป่าจึงเป็นสุนัขตำรวจที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง สืบตามหาต่ออีกอยู่หลายวันก็ไม่พบอะไรไม่พบเบาะแสแผนที่ทางการทหารเบาะแสคนร้ายก็ไร้ร่องรอยแม้กระทั่งจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำอยู่เหวินเฮาเคยสงสัยเจ้าสี่กับพี่ใหญ่แต่คนข้างกายพี่ใหญ่ที่สามารถใช้ได้มีไม่กี่คนคนคนนี้หากลู่หยวนรู้จักและสามารถทำให้ลู่หยวนไม่ระมัดระวังตนเองทางด้านพี่ใหญ่ไม่มีคนเช่นนี้ ทางด้านเจ้าสี่ อยู่เหวินเฮายังต้องสืบต่อ แต่อ๋องอานกลับมาหาถึงที่ด้วยตนเองพูดกับอยู่เหวินเฮาว่าเรื่องนี้ไม่ใช่คนของเขาทำเขาไม่ได้มีความคิดที่จะขโมยแผนที่ทางการทหารยิ่งไม่ต้องพูดถึงลงมือกระทำอยู่เหวินเฮาหงุดหงิดอย่างที่สุดแล้วคนคนนี้เขาจะต้องรู้จักแน่บางทีอาจจะเป็นคนที่ปรากฏ ตัวอยู่ข้างกายของเขาบ่อยๆแต่เขากลับสวมม่านปิดหน้าไว้อย่างลึกลับยังไงก็ไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา หลังจากผ่าตัดวันที่สี่หยวนหยงอี้วิ่งไปหาหยวนชิงหลิงอย่างตื่นเต้นพร้อมพูดว่าลู่หยวนฟื้นแล้ว หยวนชิงหลิงได้ยินเช่นนี้ก็รีบถือกล่องยาแล้วก็ไปดูอยู่เหวินเฮาเพิ่งกลับมาเห็นหยวนชิงหลิงถือกล่องยาวิ่งไปก็รีบถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้น คนฟื้นขึ้นมาแล้วหยวนหยงอี้หอบพร้อมพูดขึ้นใบหน้าเต็มล้นไปด้วยความตื่นเต้น อยู่เหวินเฮาค่อยโล่งออกแล้วก็ตามไปพร้อมกันลู่หยวนฟื้นขึ้นมาก็ดีแล้วจะต้องรู้แน่ว่าคนชุดดำเป็นใคร ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่เจ็ดร้อยห้าสิบแปด มาถึงห้องผ่าตัดลู่หยวนลืมตาขึ้นมาแล้วจริงๆใต้เท้าลู่สองสามีภรรยาเรียกเข้าอยู่ข้างเตียงเขากลับนอนอยู่อย่างแน่นิ่งและก็ไม่มองคน ใบหน้าไม่มีแม้แต่ความรู้สึกใดๆลูกหยวนเจ้ามองดูแม่แม่เรียกเจ้าเจ้าได้ยินไหมหลังจากฮูหยิงลู่เรียกแล้วหลายครั้งเห็นลูกชายไม่ตอบสนองแม้แต่มองก็ไม่มองด้วยซ้ำก็เริ่มร้อนใจยื่นมือไปเขย่าไหล่ของเขา หยวนชิงหลิงรีบพูดขึ้นว่าฮูหยินอย่าเขย่าเขาเลือดคลั่งในสมองยังไม่หายดี ฮูหยิงลู่ตกใจรีบปล่อยมือทันทีเงยหน้ามองดูหยวนชิงหลิงเฝ้าดูแลติดต่อกันอยู่หลายวันนางดูตรอมใจหน้าซีดไปหมดแล้วดวงตาทั้งคู่ร้องไห้จนตาบวมแดงพร้อมพูดขึ้นว่าพระชายารัชทายาทเขาฟื้นขึ้นมาก็ไม่รู้จักใครแล้วเจ้ารีบมาดู หยวนชิงหลิงเดินเข้าไปวางกล่องยาไว้ด้านข้างเตียง จากนั้นก็ยื่นมือยกหลุนขึ้นมาดวงตาของลู่หยวนไม่ได้ตอบสนองเพราะการเคลื่อนไหวของนางในใจของนางหนักอึ้งยื่นมือไปพลิกเปลือกตาของเขาลูกตาไม่ขยับเหมือนไม่ได้สติ เขาค่อยๆหลับตาลงอีกครั้งยังคงอยู่ในอาการเหมือนสลบมีลมหายใจหัวใจเต้นปกติคนยังมีชีวิตอยู่กลับก็ไม่เหมือนคนมีชีวิตอยู่ ฮูหยิงลู่พูดขึ้นด้วยเสียงสั่นเทาว่าตกใจจนเลอะเลือนไปแล้วหรือเปล่าถูกผีสิงไปแล้วหรือเปล่าเชิญนักเวทมาดูไหม อยู่เหวินเฮาก็เดินมาเรียกอยู่สองครั้ง ไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบสนองแม้กระทั่งไม่ลืมตาขึ้นมาแล้ว เดิมหยวนหยงอี้ดีใจอย่างมาก แต่เมื่อเห็นเขาเป็นเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะถามหยวนชิงหลิงอย่างเป็นกังวลว่าพี่หยวนทำไมถึงเป็นเช่นนี้ หยวนชิงหลิงส่ายหัวหยิบเครื่องตรวจฟังเสียงออกมาจากกล่องยาเพื่อฟังดูเสียงหัวใจเต้นของเขามีจังหวะการเต้นของหัวใจที่ปกติลมหายใจก็ปกติ หลังจากตรวจเช็คตามที่สามารถตรวจได้จนหมดสิ้นแล้วนางถอนหายใจเบาๆ เห็นทุกคนมองนางด้วยสายตาเป็นกังวล นางค่อยๆวางเครื่องตรวจฟังเสียงลงมองดูใต้เท้าลู่สองสามีภรรยาพร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่นว่าใต้เท้าลู่หูหญิงลู่ข้าสงสัยว่าเขาจะตกอยู่ในสภาพคนนิทรา อะไรคนนิทราใต้เท้าลู่ได้ยินประโยคนี้ ก็ถามขึ้นอย่างมึนงงว่าอะไรคือคนนิทรา ฮูหญิงลู่ตกใจกลัวจนใบหน้าเปลี่ยนไปอย่างมากพร้อมพูดขึ้นว่านิทรานั่นไม่ใช่การตายแล้วหรือพระชายารัชทายาทความหมายของท่านคือลู่หยวน ไม่สามารถพูดได้จนจบก็ร้องไห้ขึ้นมาอย่างเจ็บปวด หยวนชิงหลิงรอใต้เท้าลู่ปลอบนางเสร็จแล้วค่อยพูดอธิบายขึ้นว่าคนนิทราตามชื่อแล้วก็เป็นเหมือนดั่งนิทราไม่สามารถพูดได้ไม่สามารถสื่อสารกับคนได้ไม่สามารถทานอาหารได้เอง ฮูหยิงลู่ไม่รอให้นางพูดจบก็ร้องไห้ส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่าเป็นไปได้อย่างไรนิทราจะสามารถลืมตาได้อย่างไรเขาไม่ใช่นิทราพระชายารัชทายาทท่านต้องช่วยเขาเขาเคยฟื้นขึ้นมาแล้ว พูดเสร็จแล้วก็ไปตบใบหน้าลู่หยวนเบาๆร้องห่มร้องไห้แทบขาดใจพร้อมพูดขึ้นว่าลูกเจ้าลืมตาขึ้นมามองแม่อีกครั้งเจ้ารีบเคลื่อนไหวสิไม่ต้องนอนแล้วนี่เจ้าจะเอาชีวิตแม่หรือ หยวนหยงอี้กลั้นน้ำตาพร้อมถามหยวนชิงหลิงขึ้นว่างั้นเขาจะยังสามารถดีขึ้นมาไหม อยู่เหวินเฮากับใต้เท้าลู่ที่โศกเศร้าอย่างที่สุดต่างก็มองดูหยวนชิงหลิงหวังอยากที่จะได้ยินถึงความหวังจากปากของนาง หยวนชิงหลิงเงียบไปสักพักทบทวนคิดถึงหลักแนวคิดของคนนิทราจากนั้นก็พูดขึ้นว่าคนนิทราก็เคยมีคนที่ดีขึ้นมาชีวิตคนเราล้วนเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ หยวนชิงหลิงพูดคำพูดนี้อย่างค่อนข้างไม่ได้พูดจากใจจริงถึงจะเคยมีคนนิทราที่ฟื้นขึ้นมา แต่ที่นี่ไม่ได้มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ครบถ้วนลู่หยวนสามารถมีชีวิตได้นานแค่ไหน นางเองยังไม่มีทางรู้ เขาไม่สามารถรับประทานอาหารได้ด้วยตนเองต้องให้อาหารทางจมูกเพื่อป้อนอาหารเหลวเข้าไปในกระเพาะอาหารต้องสอดหลอดอาหาร ภายในกล่องยา นางค้นหาสักพักในกล่องยาไม่มีหลอดอาหารแต่สอดหลอดอาหารก็ไม่รู้จะพูดกับคนของตระกูลลู่อย่างไรต่อไปลู่หยวนต้องพึ่งพาหลอดนี้ในการดำรงชีวิต นางเปลี่ยนน้ำเกลือให้กับลู่หยวนฉีดกรดอะมิโนจากนั้นก็เติมยาแก้อักเสบต่อไป เมื่อทำทุกอย่างแล้วมั่นใจว่าไม่มีการตอบสนองฮูหยินลู่ร้องไห้จนแทบขาดใจถูกใต้เท้าลู่บีบบังคับพยุงกลับไปพร้อมสั่งลู่หูลูกชายคนโตเฝ้าดูแลอยู่ที่นี่ หยวนหยงอี้ลากหยวนชิงหลิงออกไปถามขึ้นด้วยดวงตาแดงก่ำว่าพี่หยวนเจ้าพูดความจริงกับข้าต่อไปเขาจะไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้แล้วใช่ไหม นางถามขึ้นเช่นนี้แล้วน้ำตาก็ไหลร่วงหล่นลงมา หยวนชิงหลิงยื่นมือไปช่วยเช็ดน้ำตาให้กับเขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและจนใจว่าเจ้าต้องเชื่อมั่นในตัวเขาข้าเชื่อว่าเขามีแรงใจที่ค่อนข้างแข็งแกร่งที่นี่มีคนที่เขาห่วงใยเขาจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ ใบหน้ามนของหยวนหยงอี้เปื้อนไปด้วยน้ำตาพร้อมถามขึ้นอย่างสะอึกสะอื้นว่างั้นข้าจะช่วยเขาได้อย่างไร อยู่เป็นเพื่อนพูดคุยกับเขาเยอะๆพูดเรื่องที่เขาสนใจหยวนชิงหลิงรู้ว่าตอนนี้นางไม่สามารถที่จะไม่ทำอะไรเลยในใจรู้สึกเห็นใจนางกับลู่หยวนอย่างมาก หยวนหยงอี้ร้องไห้ พร้อมพูดขึ้นว่าที่จริงเป็นเพราะข้าทำร้ายเขาหากไม่ใช่เพราะข้าเรียกเขาพาข้าไปเที่ยวเล่นอยู่ตลอด วันนั้นก็จะไม่เกิดเรื่องกับเขาที่จริงผู้เฒ่าที่ศาลเจ้าภูเขาก็พูดแล้วว่าเขามีหายนะถึงชีวิตข้าควรที่จะระวังวันนั้นข้าควรที่จะส่งเขากลับจวนทำไมข้าถึงได้ประมาทขนาดนั้น ไม่ต้องโทษตัวเอง นี่เป็นการทำร้ายโดยเจตนาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าหยวนชิงหลิงพูดปลอบนาง พี่หยวนหากต่อไปเขาไม่ฟื้นขึ้นมา แบบนั้นจะทำอย่างไรดีหยวนหยงอี้เอามือปิดปากแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาอย่างเสียงดัง หยวนชิงหลิงรีบโอบกอดพูดปลอบโยนนางว่าไม่ต้องร้องไห้ เจ้าต้องเชื่อว่าเขาจะฟื้นขึ้นมา มีปาฏิหาริย์อยู่ทุกที่ในโลกข้าเคยเห็นคนนิทราฟื้นขึ้นมาด้วยตาตนเอง หลายวันนี้หยวนหยงอี้เก็บความเศร้าไว้ในใจมาตลอด ตอนนี้ได้ร้องไห้ออกมาก็ไม่อาจหยุดได้แล้ว อ๋องฉีมองดูนางอยู่ใต้ต้นหวายในใจทรมานอย่างมาก เขาเคยพูดจาไม่ตรงกับใจมากมายอย่างเช่นเขาพูดว่าจะอวยพรนางกับลู่หยวนขอเพียงนางมีความสุขก็พอ แต่คำพูดพวกนั้นล้วนเป็นการปลอบใจตนเองสวมหมวกอันสูงส่งให้กับความน่าสงสารของตนเอง แต่ตอนนี้เขาหวังอยากให้ลู่หยวนฟื้นขึ้นมาอย่างจริงใจ และเขาก็จะอวยพรให้พวกเขามีความสุขไปตลอดชีวิตด้วยใจจริง หยวนหยงอี้กอดหยวนชิงหลิงร้องไห้อยู่สักพักเงยหน้าขึ้นแล้วก็มองเห็นอ๋องฉียืนอยู่ใต้ต้นหวาย เขาพยักหัวให้นางเล็กน้อยคิ้วตาเต็มไปด้วยกำลังใจ ตอนนี้หยวนหยงอี้สามารถเผชิญหน้าเขาได้อย่างสงบจิตใจราวกับว่าอดีตถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่น นางรู้ว่าตนเองจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้เป็นเพราะลู่หยวน คิดถึงเช่นนี้ในใจลึกๆของนางก็เจ็บปวดขึ้นมา อ๋องชีหันตัวเดินจากไปเขามุ่งมั่นที่จะหาตัวคนร้ายให้เจอเพื่อลู่หยวนไม่ว่าจะแลกด้วยอะไร เขาใช้นามของจวนอ๋องชีติดประกาศไปทั่วใครเห็นคนชุดดำเดินผ่านหรือพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในซอยในคืนนั้นล้วนมีรางวัลตอบแทน สุดท้ายเขาให้เงินรางวัลตอบแทนถึงสองแสนตำลึงถือเป็นการกระตุ้นให้คนที่รู้ตัวคนร้ายออกมาพูด วิธีนี้เป็นวิธีที่ตรงที่สุดอยู่เหวินห้าวก็เคยคิดที่จะใช้วิธีนี้แต่ค่าใช้จ่ายกรมการพระนครมีจำกัดสามารถให้เงินรางวัลได้บ้างแต่ไม่มีถึงสองแสนตำลึง มีคนมาแจ้งข่าวที่กรมการพระนครมากมายทุกวันแน่นอนว่าส่วนมากก็ล้วนเป็นข่าวปลอมอ๋องฉีไม่เบื่อหน่ายสั่งคนจดบันทึกไว้ทุกคน เขาคิดว่าวันนั้นไม่ได้ดึกมากบนถนนยังมีคน จะต้องมีคนเคยเห็นแน่ สามวันหลังจากประกาศให้รางวัลตอบแทนอ๋องฉีคัดกรองข้อมูลที่ได้รับทีละรายการพบว่ามีคำพูดของคนคนหนึ่งน่าเชื่อถือมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ